สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวอะไรเอ่ยที่เราบอกไปคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือ หนังสือโพนี่นั่นเอง เย่ค่ะที่เราบอกไปคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวหนังสือโพนี่กันก็มาแล้วนะคะ ค่ะอย่างที่เราบอกไปนะคะ อันนี้เราไม่ได้ซื้อที่ลำปางนะคะ เราซื้อที่พัทยานะคะ อันนี้นะคะมันก็จะเขียนว่าซีซั่นที่ 10 นะคะในนิตยสารโพนี่นะคะ ก็ออกมาเป็นเล่มที่ 10 แล้วนะคะ ก็จะเขียนว่า My Little Pony Special นะคะ ก็จะมีนิทาน เกมฝึกสมอง แล้วก็สิ่งประดิษฐ์อะไรคำศัพท์อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นตัว Twilight นะคะ เป็นแบบ Princess นะคะ แบบเจ้าหญิงนะคะ แบบที่มีปีกนะคะ นี่ แล้วข้างหลังนะคะก็จะมีไม้บรรทัดกัน อย่ารอช้ากันเลยค่ะ มาแกะกันเลย จะได้ดูข้างในไปพร้อม ๆ กันนะคะ วันนี้เราจะตั้งกล้องสูงไปไหม ไม่สูงหรอกเนาะ ใช่ค่ะ อันดับแรกเรามาดูไม้บรรทัดกันก่อนเลย ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ ก็จะเป็นไม้บรรทัด My Little Pony นะคะ อุ้ยกลับหัว ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเขียนว่า My Little Pony แล้วก็จะมีหน้า Rarity Applejack แล้วก็ Rainbow Dash นะคะ นี่ Rainbow Dash สาวกโพนี่ห้ามพลาดเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเราก็อยากได้ Twilight ตรงตอนที่ยังไม่มีปีกนะคะ แต่ว่าซื้อไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันก็ซื้อไม่ทัน <laughs> นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นนิตยสาร My Little Pony นะคะ นี่ Twilight แล้วก็สไปค์นะคะ มังกรน้อย นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ราคา 119 บาทนะคะ นี่ โอเคค่ะ มาดูในหนังสือกันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่ แค่เห็นหน้าปกก็น่าอ่านแล้วใช่ไหมมาดูหน้าข้างในกันเลย ข้างในนะคะก็จะเขียนว่าช่องการ์ตูนอันดับหนึ่งที่ทุกคนชมฟรีช่อง 89 ช่องบูมเมอแรงนะคะ เราชอบมากเลยนะคะ ตอนปิดเทอมนี่เราเปิดแต่ช่องดูช่องนี้นะคะ ดูตลอดเลยดูทั้งวันเลยนะคะ นี่ My Little Pony แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสารบัญ ยินดีต้อนรับสู่โลกมาน้อยมหัศจรรย์ Twilight นะคะโอเคดูข้างในกันแสดงนี่ก็จะเป็นนิทานนะคะตำนานแห่งมิตรภาพนะคะนี่ตอนนี้เราเคยดูแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้เราอ่านการ์ตูน My Little Pony ในเล่มนี้นะคะ ก็บอกเราได้นะคะ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะค่ะมันเรามาดูต่อไปกันเลย นี่ก็จะเป็นเกมนะคะ นี่ก็เป็นเกมเหมือนกัน นี่ก็เป็นโปสเตอร์นะคะ โปสเตอร์นี่ นี่ก็เป็นเกมเหมือนกัน เป็นสุนัขของ Apple Jack นะคะ ใช่แล้ว ชื่ออะไรนะ ไม่รู้ <laughs> จะไม่ได้แล้ว นี่ก็จะเป็นเกมห้องสมุดห้องอ่านหนังสือสุดโปรดนะคะ ของทไวไลท์นั่นเองตามหาหนังสือตามนี้เลยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นให้เราวาดภาพนะคะ นี่ก็เป็น Mister Carrot Cake แล้วก็ Mrs. Cupcake นะคะ ชื่ออ่านยากจัง แต่ก็ไม่ยากสำหรับบางคนนะคะ นี่ โอเคหน้าต่อไป ก็จะเป็นสถานการณ์พาสนุกนะคะ เป็นให้เราตอบคำถามนะคะ นี่ก็จะเป็นสร้อยคอ Armony of Harmony นะคะสร้อยคอเจ้าหญิงแห่งอัญมณีนะคะ นี่ก็จะเป็นของอะไรน่าเหมือนกับเป็นของ Sunset Shimmer แล้วอันนี้ก็จะเป็นของ Twilight นะคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้คือเราเดาๆนะคะ นี่น่าจะเป็นของ Sunset Shimmer นะ แล้วก็นี่ของ Twilight นะคะ แล้วก็หมดแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นแท่งวาง figure ให้เราประกอบนะคะ แล้วก็หมดเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็มาดูของเจ้าตัวโมเดล My Little Pony นั่นเอง ดูกันเลยโอเคค่ะ ตัดกันเลย นี่ก็จะเป็นซองนะคะ มีสติกเกอร์ฮัสบอลด้วยนะคะ โอเค ตัดกันตัดกัน ความจริงมันมีที่ฉีกด้วยนะคะ แต่ว่าเราขอไม่ฉีกนะ เราต้องตัดอย่างดีๆ ค่ะเจแดนออกมาแล้ว นี่น่ารักมากทไวไลท์มีคิตตี้มาทั้งสองด้านเลยนะคะ แต่ว่า Rarity มีแค่ด้านเดียวนะคะ นี่ นี่น่ารักมากเลย เวอร์ชั่นที่แบบเขาผลิตมีปีกด้วยนะคะเนี่ย นี่น่ารักมากเลย มันก็ยืดหยุ่นได้นะคะ นี่ก็จะเป็นยางคุณภาพดีนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ